ช่วงเนี้ยก็ใกล้จะหน้าหนาวแล้วนะจ๊ะทุกคน ใครที่เป็นแฟนๆชาว aespa อย่าลืมชิมหน้าหนาวนะคะ
เฮ้ยนี่แกจังมึงดูผู้หญิงคนนั้นสิสวยมากเลยอ่ะกูอยากให้มึงได้มากมึงลองจีบดูสิ
สวัสดีครับเราเคยเจอกันหรือเปล่า
มึงใครไอ้ควายกูมาถึงคนนั้น
คืนนี้เราลองแลกปีโป้กันไหมเฮ้ยอย่าสาวชวนแลกปีโป้
เออปีโป้กูเออปีโป้เหี้ยอะไรเลือดมึงอร่อยชิบหายเลยเออขอสวบทีหนึ่งดิเอ
อบริษัทก่อสร้างเหี้ยอะไรเนี่ยกูจะฆ่ามึง
ตอนนี้น่ะเจ้าน่ะพ้นขีดอันตรายแล้วนะแต่ว่าอวัยวะเพศส่วนด้านล่างน่ะฉันได้เอาของผู้หญิงมาใส่แทนน่ะแล้วก็ลองซี่ไปทีนึง
แล้วบจะมีโอกาสซ้ำผู้หญิงอยู่ไหมอ่ะ
ไม่อะมึงจะเป็นฝ่ายที่โดนแทนอาการของคนที่เป็นกูนั้นจะไม่สามารถกินอาหาร
กูไม่เชื่อไอ้เหี้ยนักข่าวงำงำงำนี่หนูเรามากินเนื้อมนุษย์จะอายบ่
กระจอกไอ้เหี้ยมันเด็กเหี้ยนั่นที่ร้านกาแฟนี่อ๋อลองกินดูพูดเหี้ยอะไรไม่อยากกินเนื้อมนุษย์อ่ะผมไม่อยากกินไม่กินปากแล้วเดินไปเหี้ยลุงครับปลอบใจมันหน่อยครับมันร้องไม่หยุด
ลองดื่มกาแฟสักแก้วนะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรถือว่าช่วยๆกัน ไอ้เหี้ยมันร้องอีกแล้ว
ถึงเวลาที่มึงจะต้องมีหน้ากากเท่ๆใส่เหมือนเขาบ้างละ
สวัสดีครับฟูผมเป็นช่างทานมากากฮาฟูสวัสดีฉันชื่อปักไอ้มึงใครเนี่ยนี่น้องบ่าวที่บ้านพี่มีคอนเสิร์ต LE SSERAFIM ด้วยแหละจะมาไหมคะหนูอุ้ยไอ้เหี้ยคอนเสิร์ต LE SSERAFIM ด้วยแต่แม่บอกว่าห้ามไปกับคนแปลกหน้าแต่ว่าคอนเสิร์ต LE SSERAFIM เอิมโอเคครับไปคอนเสิร์ตกู อุ้ยพี่แค่หยอกเล่นเองนะหนูเออไม่เป็นไรนะโอ้โอขอโทษนะคะไม่เป็นไรครับพี่ก็คนดีเหมือนกันแหละ ไอ้เหี้ยมันบอกกูเป็นคนดี มันบอกกูเป็นคนดีอ้าวคนดี เอ้ยกูอยากเหยียดเด็ก กูอยากเหยียดเด็ก
เลิกโรคจิตแล้วตอบข้ามาที่แกถืออยู่คือเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยนั่นไงเด็กพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยไม่กูยัดหน่อย
แกป่านนี้จะไปปี้เด็ก ไอ้เหี้ยเขาได้กีมึงอยู่ไหนเนี่ย แล้วกูเจอตัวเหี้ยอะไรเนี่ย กูนึกว่ากูคุยกับเชนิเซียวอยู่ไอ้เหี้ยพูดเหี้ยอะไรว่าฟังไม่รู้เรื่องอยากกินสนีเกอร์
อยากได้ก็ขอดีๆก็ได้สัตว์เอ้ย
ก่อนตายขอปี้มึงหน่อยได้ไหมอ่ะเออโอ้โหเหี้ยจะตายแล้วเสือกมีอารมณ์เงียบอีกเฮ้ยเชี่ยนั่นมันแหวนแต่งงาน มึงแต่งงานคนที่แต่งงานมึงนี่โง่มากเลยเนี่ยเหี้ยกูกล้าพูดเลยสัตว์เอ้ย
นายลองเรียกพี่ว่าพี่ชายสิ
โอนิซัน
มึงมีพี่น้องด้วยเหรอ รู้ไปก็ไม่สำคัญช่างแม่ง
ตอนนี้กีโดนสำตูด
ไว้ตายช่างแม่งเหี้ยค่ากาแฟยังไม่จ่าย ทำไมมึงทำแบบนี้กับกู
ตูดมันคงไม่แหกหรอกระดับหมอนั่นแต่ไม่ช่วยมันก็ยังดีนะ
มึงทำงี้อะไรมึงทำเพื่ออะไรเพราะกูอิจฉาหน้ากากมึงไง
น่าสงสารจังเลยนะ
สงสารกูทำไมโดนทอดทับตายเลยมึง
เอาเหี้ยนี่
เลิกไปนี่ต่างหากที่ผิดพลาด
อะไรวะน่ะเคยมั่นใจว่าเหนือกว่าข้ามาแล้ว
ทำไมนิ้วเล็บเป็นสีดำอ่ะ
เพราะมันทำให้ข้าฟุ้งฟิ้งไงล่ะ
โอ้ยอิจฉาคุณสอง
อีปอบที่เท่ที่สุดก็คือนกคูกไงล่ะบอกกูทีนกคูกใช่ป่าวะ คาเนกิคาเนกิบ้าเลยตัวข้าไม่ได้ชื่อคาเนกิอีกต่อไปแล้วชื่อเฮียอะไรข้ามีนามว่าคาเนชั่น ก็ดูสีผมกูสิเฮียเราจะกลับบ้านตอนไหนล่ะคาเนชั่นฉันคงไม่กลับไปอีกแล้วล่ะ ฮะเดี๋ยวอะไรเนี่ยฮะมันก็สมควรในฐานะที่คุณเป็นคนที่ผมนับถือที่สุดผมจะสัญญากับคุณถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้สัญญาก็ตามแล้วมึงไข่เนี่ยฮะ
กูเป็นลูกมันค่ะช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครเข้างานเลยอ่ะงั้นขอฝากผู้ชายคนนี้หน่อยนะ คุณนึกว่าเป็นผู้ชายไปตลอดเลยเฮียเอ้ย
เป็นเกย์
เอ๊ะจะเป็นเฮียอะไรก็ช่างขอแค่เป็นคนดีก็พออยู่นิ่งอยู่นิ่งๆก็เฮียอะไรสัตว์ไล่ฆ่าชาวบ้านเขาหมดเลยนี่แหละอนาคตของชาติ
อยู่ที่สิใจฉันควงปากกาได้ด้วย
มึงใช่ไหมคาเนกิถ้าใช่มาสู้กับกูด้วย
ฉันนั้นมันไม่คิดจะสนใจหมดสิทธิ์จะบอกว่ารักในวันที่เธอหายไป
ทำไมบทกูมันน้อยจังวะ
ก็ต้องไปอ่านมังงะสินะ
โอ้หาตายเคียงเตอร์
กูเจอคาเนกิในเมืองด้วยเลยโอ้ผัวจ๋าผัวผัวอยู่ไหนผัว ว่าฉันอะ หุบปากไอ้สัตว์
กูเจอมึงอีกแล้วเนี่ย
กูคือวีรบุรุษม้าขาวที่มาเคารพศพ
ไหนมามึงอะ
เป็นฉายาที่พ่อมึงตั้งให้กูเฉยๆนั่นแหละเออ
โอ้พูดถึงพ่อฉันแล้วฉันค่อนข้างมีอารมณ์เลยแหละขอจูจุ๊บเออเออทำไมมันเค็มๆจังวะ
ช้าก่อน โอ้ทุกคน ดูท่ากูคุณคุณไม่เอ่ย ไปตายให้หมดไอ้สัตว์ กูต้องตามหาคาเนกิ
Ready? Go!
โอเคเรามาปิดฉากนี้กันดีกว่าจัดการฆ่ามันให้หมดซะ It's me Mario
โอ้ยเพื่อนกูจะตายแล้วช่วยกูด้วยมึงใครวะเนี่ยกูเพื่อนมึงตอนต้นเรื่องไง อ๋อกูจำได้ละช่วยกูทีพากูไปที่ชอบที่ชอบด้วยได้เลยเพื่อนฉันจะพานายไปที่ชอบที่ชอบนะ ขอบคุณมาตลอดเลยนะที่อยู่เคียงข้างฉันฉันเป็นเกย์น่ะฉันแอบชอบนายมานานแล้ว ใช่ อดทนอีกหน่อยนะเพื่อนใกล้ถึงแล้วนะไอ้เหี้ยมันนานจังวะไอ้สัตว์กูไม่ตายก็ได้ ว่าแต่โทกาอยู่ไหนวะและผู้การแข่งขันคริชิมะโทกาเข้าเส้นชัยไปแล้วผมและแถมได้ Guinness World Record นะผมสุดยอดสุดยอด
มุมเดิมๆที่ยังเคยได้เจอวันที่ไปไม่ได้ตั้งใจไล่เธอเพิ่งรู้เธอดีมากมายต่างๆและเพิ่งรู้ตัวเองว่าทำตัวห่างๆขนาดนี้เธอก็ยังไม่บอกชอบใครบอกเธอไม่มีเวลาแต่มีเวลาไปนอกใจฉันเลวฉันเลวฉันเลวผิดที่คนอย่างฉันนั้นมันไม่คิดจะสนใจหมดสิทธิ์จะบอกว่ารักในวันที่เธอหายไปมันผิดที่คนอย่างฉันมันดีแต่ทำให้ช้ำใจและนั่นก็คือเหตุผลที่คนอย่างฉันไม่เหลือใครมันก็สมควร